สวัสดีค่ะ และเย็นนี้นะคะ คุณยายอุ๊ก็อยากทาน
You have a little lipstick on there. Just
อาหารทะเลนะคะ เราก็มาอยู่ที่ร้านเดิมนั่นแหละ แถวๆจรัญบางอ้อทะเลเผานะคะ ร้านประจำที่มากันบ่อยมาก
That's no.
จะบอกว่ามากี่ครั้ง กุ้งแม่น้ำก็หมดวันนี้โชคดี
I know, I know, I know, I know.
ได้กินกุ้งแม่น้ำแล้ว
ค่ะ
<laughs> คือดูหน้าแบบว่าไม่ไหวมาก เพราะว่าเพิ่งไปขูดวอลเปเปอร์เก่าออกที่ติดมา สามสิบหก ปี แล้วคือไอ้วอลเปเปอร์ลอกออกไม่ยากหรอก แต่ไอ้ลอกยากคือไอ้กระดาษที่มันอยู่ใต้วอลเปเปอร์เนี่ย ที่มันติดกาวอยู่กับกำแพง คืองานช้างมากเลยค่ะ คือตอนนี้ก็ยังไม่เสร็จ คือหิวนะคะ คือต้อง ออกมาก่อน
Mom, more water, please.
Right there.
I can't get it. I have to get up. Ask your sister to bring it. Shalissa, can you bring us a bottle of water?
คุณแม่คะ เราตอนนี้ก็กำลังรออาหารมาอยู่นะคะ
That's wrong.
เดี๋ยวเจอกัน
Can you give me a bottle of water?
เดี๋ยวมาดูว่าวันนี้ได้ทาน กุ้งแม่น้ำแล้ว
เอาน้ำให้หน่อย มานี่
นี่ได้กินแล้วนะคะ กุ้งแม่น้ำเผากี่ตัวเนี่ย สี่ตัวหนึ่งโลนะคะ ดู โลหนึ่งได้แค่สี่ตัวเองอะ
แปดซีกไง
มาแล้ว
อ่าจ้ะ
แล้วนี่ก็ปลากระพงทอดน้ำปลานะคะ น้ำจิ้มมะม่วง น่าทานไหม และที่ขาดไม่ได้ก็คือข้าวผัดนะคะ
I'll drink the I'll drink
ข้าวผัดกุ้ง ข้าวผัดกุ้งกับข้าวผัดปูผสมกัน
Yeah,
คุณแม่เอาก่อนเลยค่ะ
you don't have any money.
และเนื้อปูผัดผงกะหรี่ก็มาแล้วนะคะ
Money.
<laughs> จะอิ่มอยู่แล้วเนี่ย
Yeah, eat it.
อันนี้เรียกอะไร เรียกว่าอะไรนะคะ
ปลาดุกกรอบผัดพริกขี้หนู
ปลาดุกกรอบผัดพริกขี้หนูนะคะ มาอย่างสุดท้ายเลยจะอิ่มหมดเลยทุกอย่างเกลี้ยงหมดแล้วคุณแม่
หมูป่าจะล่อเบียร์แบบ
จะน่ากินน้ำจิ้มซีฟู้ด
นะ งกเงินขนาดนั้นเลยเหรอเนี่ย
เชนบอกว่าเดี๋ยวให้ห้าสิบบาท ถ้าเกิดฉันได้กินน้ำจิ้มซีฟู้ด
ยูงกเงินขนาดนั้นเลยเหรอพูดให้ชนะยูงกเงินขนาดนี้เลยเหรอ ฮะ
Daddy
ฮะ ยูอยากได้เงิน ขนาดนั้นเลยเหรอ
but you have to drink it all. น้ำจิ้มซีฟู้ดนะคะ เซน่าสดเข้าไป